สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
ผมอ๊อดไทยโหลดครับ
รายการของเรานะครับจะสอนให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้รู้วิธีการทำวิดีโอนะครับทั้งภาพและเสียง
ใช่ครับ ครับผม
รวมไปถึงขั้นตอนต่างๆเยอะแยะเลยใช่ไหมครับพี่ออสมีเรื่องไลฟ์มีเรื่องตัดต่อโอ้โห
ใช่ น่า
ศาสตร์ของวิดีโอเนี่ยมันเรียนกันปีหนึ่งเนี่ยเผลอๆไม่จบนะ
เยอะ ใช่ครับ แล้วการทำวิดีโอเนี่ยปัจจุบันเนี้ยมีความสำคัญ
ฮะ ครับ
มีความสำคัญในการทำคอนเทนต์มาก ๆ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบดูวิดีโอ
ครับ ใช่
หรือบางคนอาจจะไม่ได้ดูวิดีโอ แต่ฟังวิดีโอเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเน้นเรื่องเกี่ยวกับเสียงกัน
ห้า ใช่ลองนึกดูนะครับในยุคโควิดนะครับ
ครับผม อืม
ห้างร้านกิจการทั้งหลายแหล่เนี่ยจะเปิดตัวสินค้าใหม่จัดงานเปิดตัวสินค้าได้ไหม
ครับ ไม่ได้
ไม่ได้นะฮะเขาไม่ให้จัดงาน
ครับผม ใช่ครับ
นะฮะบางทีคุณสมัยก่อนเนี่ยใช้วิธีขึ้นจัดงานมาก็เอาสินค้ามาโชว์ทำเป็น display ให้คนมาดูใช่ไหมฮะแล้วก็มีพนักงานไปยืนอธิบาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
หน้างานใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยเราเราเป็นเจ้าของกิจการไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ ถูกต้อง
นะครับแต่พอยุคสมัยมันเปลี่ยนเราจัดงานไม่ได้
ครับ
เราจะเปิดตัวสินค้ายังไงครับ
อ่าจะทำ
เราก็ต้องทำวิดีโอ presentation
วิดีโออ่า อ่าอ่า
คราวนี้เจ้าของบริษัทต้องลุกขึ้นมาพูดเองแล้ว
สมัยนี้เขานิยมนะ
เจ้าของบริษัทเจ้าของบริษัทนะครับต้องเดินออกมาบอกว่าสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับบริษัทของเรานะครับได้มีผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่แล้วคุณต้องอธิบายด้วยตัวเองเพราะว่าจะเป็นคนอื่นได้ไหมล่ะ
<laughs> น่ะ ไม่ได้อ่า
ไม่ได้นะคุณเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์อ่ะ
แต่ในช่วงช่วงช่วงหลังๆเนี่ยเขาจะเริ่มมีการแบ่งกันครับ
ครับ
ซี อี โอ จะพูดส่วนหนึ่ง
อ่าพูดวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์
แล้วก็จะมี อ่าวิสัยทัศน์
โอ้ด้วยโลกของเราเนี่ยเราจะต้องมีการ
โอ้ อ่า สามหมื่น
อนุรักษ์ของความเออพูดไปเลยนะฮะสามหมื่นแปดพันล้าน
อ่าประมาณสามสี่หมื่นคำ อ่าแต่ว่า
<laughs> มีกราฟขึ้นเยอะแยะไปหมด
ใช่ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะมีการช่วยช่วยกันพูดมากขึ้นแนะนำผลิตภัณฑ์อย่างเช่นอย่าง
ครับผม
Samsung เองหรือ
ฮะ
Apple เองอ่ะอย่าง
ครับ
Apple เองเนี่ยทิมคุกไม่ได้พูดตลอดแล้วเดี๋ยวนี้
นี่นะฮะ
อ่าก็จะต้องฝึกพูดครับเจ้าของกิจการต้องรู้ว่าเอ่อการทำวิดีโอคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นส่วนที่สำคัญ
ฮะ ใช่บางทีอ่ะ
ในการที่ช่วยพัฒนา
คุณไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการนะ
อืม
คุณเป็นหัวหน้าแผนกออกแบบผลิตภัณฑ์ <laughs> นั่งออกแบบอยู่เนี่ยไม่เคยอ้าปากพูดเลยนะพอถึงเวลายุคนี้ใช่ไหม
<laughs> อ่า ใช่
เราต้องมาพูดแล้วครับดีไซน์ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมต้องรังสรรค์ออกมานะครับให้ออกมาเป็นแรงบันดาลใจจากแผ่นฟ้าอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
เหมือนเดิม อืม อ่า เหมือนเดิมมาหลายปีแล้ว Apple
<laughs> อันนี้คุณต้องการสะท้อนอะไรหรือเปล่า
<laughs> ครับผมอ่า
<laughs> แหมนะฮะ อ่ะเพราะ
เสียง
เรื่องของวิดีโอสำคัญมากๆนะครับเราเรียนรู้กันมาถึงตอนที่สิบเจ็ดนะครับตอนนี้ตอนที่สิบเจ็ดนะครับ
ใช่ ครับ
เป็นเรื่องของเสียงในตอนที่สิบหกเนี่ยเราบอกว่าเสียงจะดีได้เนี่ยผู้พูดต้องฝึกฝน
ครับ ต้องฝึก
นะฮะเสียงเนี่ยแบ่งออกเป็น
อืม
ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือตัวคนพูดต้นกำเนิดเสียงกับระบบบันทึกเสียงนะฮะหลังจากผ่าน
ครับ ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกไปแล้ววันนี้เราจะมาเรื่องของระบบบันทึกเสียง
อ่า อุปกรณ์
การที่เราจะบันทึกเสียงได้ก็ต้องมีไมโครโฟน
นะ
นะเป็นอุปกรณ์หลักนะฮะ
ใช่ครับ
หลายคนไม่เคยเข้ามาวงการนี้เลย
อืม
ก็เลยไม่เคยทราบมาก่อนว่าไมโครโฟนเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มีจำนวนชนิดและประเภทในการใช้งาน
ครับ
เยอะที่สุดในโลก
เยอะมาก
เยอะเยอะกว่ากล้องอีกครับ
เออใช่
ถ้าคุณคิดว่ากล้องวุ่นวายแล้วนะครับเอากล้อง
อืม
ดี เอส แอล อาร์ ตัวเล็กตัวใหญ่ compact กล้อง mirrorless
กล้อง compact อ่า mirrorless อืม
ไมค์มีประเภทเยอะกว่าที่คุณเคยคาดคิดไว้มาก
เยอะมากๆเลยนะ
บางคนนะโอ้ยไมโครโฟนก็คือแบบเนี้ย
อ่านี่นี่คือไมค์ในจินตนาการของทุกคนที่เจอ
อ่าเวลาเวลาเราไปอะไรนะขึ้นเวที
คาราโอเกะ อ่า
หรือว่าไปคาราโอเกะไปร้องเพลงที่ไหนก็ได้เราก็จะเจอไมค์แบบนี้
ครับ ไมค์ประมาณนี้
ทุกคนนะโดย basic พื้นฐานในหัวสมองนะครับทุกคนจะคิดว่าไมค์มีแบบเดียวในโลก
ครับ เป็นแบบนี้แหละเออใช่เป็นไปได้อ่า
<laughs> ใช่ไหมไมโครโฟนมีแบบเดียวในโลกแต่พอคุณไปถึงร้านขายไมค์
อืม
พี่จะเอาไมค์แบบไหนคะโอ้โหบางร้านนะวางเรียงกันอยู่นะ ทุกคนจะต้องอ้าปากค้าง
อืม
ฮะเดี๋ยวไมค์มันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นี่แหละเราเลยต้องมาจัดไงพี่
แล้วเราต้องแล้วเราต้องซื้อไมค์แบบไหนอะแล้วมันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อ่า ใช้เพื่ออะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ
นั่นสิ
โอ้โห
อืม
มาวันนี้ครับครึ่งชั่วโมงต่อไปนี้นะครับเราจะสอนคุณผู้ชมเรื่องไมค์มีกี่ชนิด <laughs> และแต่ละชนิดทำอะไรได้บ้าง
<laughs> อ่าเอาอันแรกเลยไหมไมค์มีกี่ชนิดครับจริงๆแล้วมีอยู่อ่ะถ้าถ้าแบ่งตามประเภทของไมค์ที่เป็นเซนเซอร์การรับเสียงเนี่ย
โอ้โห มาเลยครับ ครับ ฮะ
มันแบ่งเป็นสองชนิดใช่ไหม
ใช่ครับ
สองชนิดเลยเนี่ยอันเนี้ย ไมค์แบบเนี้ยเขาเรียกว่าไมค์ dynamic ครับ
ครับผม
อ่าไมค์ dynamic เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในการร้องเพลง
ครับ
แล้วก็ในการพูดในการลงเสียงไว้หลายๆอันเนี่ยก็จะใช้อันนี้นะครับ
อ่าอธิบายอธิบายในเชิงวิชาการสักนิดหนึ่งนะครับ
แล้วเราจะ โอ้มีวิชาการด้วยเหรอพี่
ดูในภาพประกอบครับจะได้เข้าใจนะครับ
อ่าได้ครับผม
รู้รู้จากรายการเราเนี่ยรู้จากพี่หลามรู้จากพี่ออสนะครับต้องรู้เรื่องไปเลยครับนะฮะเรารู้แล้วไปคุยใส่คนอื่นได้ด้วย
อ่า <laughs> อ่า
อ่าดูภาพประกอบครับไมค์
อ่า
dynamic นะครับ
อ่า dynamic
เป็นไมค์ที่ใช้เทคนิคในการรับเสียงโดยการใช้ขดลวดครับ
ใช้ขดลวด
อ่าขดลวดเล็กๆนะครับพันอยู่ที่คอยแกนกลางนะฮะแล้วก็อยู่ในตัวไมค์
อืม อืม ครับ ครับ
นะฮะเวลาเสียงเราเนี่ยพูดเข้าไปนะครับขดลวดเหล่านี้จะสั่น
อ๋อ
สั่นสร้างแรงสั่นสะเทือนสร้างแรงสั่นสะเทือนก็สร้างคลื่นความถี่
แล้วทำให้เกิด
ส่งสัญญาณเข้าไปยังสาย
อ่า
ส่งไปยังอุปกรณ์บันทึก
อ่า
นะฮะ
ครับผมอืม
นะฮะหลักการของไมค์เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเรียนรู้เรื่องลำโพงกับไมค์จะรู้ว่าลำโพงกับไมค์คืออุปกรณ์ชิ้นเดียวกัน
อ๋อเออใช้เป็นขดลวด
ทำงานกลับด้านกันเฉยๆ
เป็นขดลวดเหมือนกัน
อ่าเวลาลำโพงเนี่ยเราส่งกระแสไฟมาใช่ไหมส่งสัญญาณเสียงมา
อืม อืม ครับ
มาพร้อมกระแสไฟ
อืม
ไปสั่นแผ่นไดอะแฟรม
อ่า
หรือไปสั่นขดลวด
ครับ
แล้วก็ออกมาเป็นเสียง
เสียงอ่า
ให้เราได้ยิน
ครับ
หลักการเดียวกันครับเราจะบันทึกเสียงได้เราก็ส่งเสียงเข้ามาสั่นอะไรบางอย่าง
ครับแล้วก็ส่งออกไป
แล้วก็ส่งกลับเข้าไปมันจะกลายเป็นระบบบันทึกเสียง
แล้วก็จะสั่นออกมา อ๋อ
ไมค์แบบขดลวดเรียกว่าไมค์แบบ
ไม่
dynamic
ครับผม
ข้อดีของไมค์แบบนี้คือ มันสามารถรับเสียงที่ดังมากๆได้
อ๋อมันค่อนข้างจะรับเสียงดังๆได้ดี
และมันก็จะมีความไวน้อย
อื
นะฮะมันจะรับเสียงรอบๆข้างเข้ามาน้อย
ม อ๋อครับ
สังเกตว่าเราเห็นไมค์ทรงเนี้ยไมค์ dynamic นะครับ
อืม
นิยมใช้ในงานดนตรี
อ๋อใช่เพราะอะไรครับพี่
เพราะอะไรครับ เวลาพี่ออสยืนร้องเพลงอยู่บนเวทีเนี่ย
ครับ
มีเครื่องดนตรีอยู่รอบๆตัวพี่ออสมากมายมีกลองอยู่ข้างหลังมีกีตาร์อยู่ขวามีคีย์บอร์ดอยู่ซ้ายมีเบสอยู่ข้างๆทุกอย่างเนี่ยส่งเสียงออกมาหมดเลย
มีลำโพง มีลำโพงเต็มไปหมด ใช่
ถ้าไมค์ตัวนั้นมีความไวสูง เสียงทุกเสียงจะเข้าไมค์ตัวนั้นหมดเลยแล้วเสียงร้องของพี่ออสจะไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อมันเลยไอ้ไมค์ชนิดเนี้ยมันก็จะโฟกัสเสียงตรงรอบๆตัวมัน
ไมค์ dynamic เนี่ยมันจะมีความสามารถรับเสียงในระยะแคบๆไมค์ที่มีความไวต่ำนะครับ
อืม ครับ
มันจะสามารถรับเสียงในระยะใกล้ๆได้เท่านั้นเสียงที่อยู่ไกลจากตรงนี้ไปมันจะรับไม่ได้แล้ว
อ๋ออ่า
เขาถึงนิยมใช้ไง
เออใช่ใช่ใช่
เห็นไหมตู้แอมป์กีตาร์ก็เอาไมค์ไปจ่อกลองก็เอาไมค์ไปจ่อมันจะรับเสียงเฉพาะตรงนั้น
อ่า ใช่ อื
นะฮะเรายืนร้องก็ร้องกันอยู่ตรงนี้นะครับ
มอ่า เพราะงั้นมันจะไม่มีเสียงเขาเรียกเสียง ambient หรือเสียงอะไรลอดเข้ามา
เสียงอื่นๆที่เราไม่ต้องการมันจะไม่เข้ามา
อ๋อเออมันจะทำให้การควบคุมเสียงจะง่ายขึ้น
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราจะนึกออกเลยนะฮะว่าถ้าเราจะใช้
อ๋อ
dynamic ไมค์
ครับ
เราจะใช้ในที่ที่มีเสียงอื่นๆที่เราไม่ต้องการด้วย
ที่ระโหฐานอีกอันหนึ่งเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้ไมค์ dynamic นะครับพี่คือห้องเล็กๆครับ
ครับ ห้องเล็ก
เอ่อห้องเล็กๆปกติเวลาเราพูดเนี่ยมันจะมีเสียงก้อง
ๆใช่แล้วครับ
ถ้าใช้ไมค์ที่เป็นเขาเรียกว่าไมค์คอนเดนเซอร์อีกชนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงเนี่ย
ครับ ครับ
เสียงมันจะเรามันจะได้ยินทั้งเสียงที่เราพูดเข้าไมค์แล้วก็จะได้ยินเสียงสะท้อนมา
ครับ ครับ
แต่พอเป็นไมค์ที่เป็นไมค์ dynamic แบบเนี้ย
ครับ
มันจะช่วยให้เอ่อตัวตัวเสียงเนี่ยมันเก็บเฉพาะสิ่งที่เราพูดออกมา
ใช่แล้วครับ
ครับผม
นะตอนนี้ไมค์พี่ออสปล่อยอะไรไม่รู้เป็นผงๆดำๆมาเต็มโต๊ะไปหมดเลย
อ่า อ่าต่อเลยครับ
<laughs> เลอะมือส่วนไมค์ชนิดที่สองพี่ออสเปลี่ยนรูปครับ
ครับ อ่าไมค์ชนิดที่สอง
นะ ไมค์ชนิดที่สองนะครับ
ปึ๊บ
เอ๊ะเราเราข้ามไปนะฮะขออภัย
อ่า ครับ
นะผมผมให้ดูรูปร่างหน้าตาของไมค์ก่อน
อืม
นะรูปถัดมาครับโอเคอ่ะ รูปร่างหน้าตาของไมค์ dynamic
นี่คือไมค์ dynamic ใช่ไหมครับ
อ่า dynamic ไมค์นะครับคุณผู้ชมจะเริ่มสงสัยทันทีหลังจากดูตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมบอกเดี๋ยวนะ หน้าตามันก็เหมือนไมค์อีกชนิดหนึ่งที่เรากำลังจะพูดด้วย
นั่นสิ
ผมอยากจะบอกว่าคุณผู้ชมดูชนิดของไมค์จากรูปทรงอย่างเดียวไม่ได้
อ๋อเออเนี่ยจริงๆผมยอมรับเลยนะผมก็เข้าใจว่าไมค์บางชนิดที่ผมเห็นเนี่ย
อ่า
เป็นไมค์ตัวไมค์คอนเดนเซอร์นั่นเนี่ยอ่าครับ
ใช่ใช่ครับอ่านะฮะอ่ะโอ้ยเก้าอี้ยุบ
อันไหนดีครับ อ่า
อ่ะพี่ออส
ครับ
อ่ะกล้องแคบเข้ามาครับ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าไมค์ทรงนี้คือ dynamic ไมค์และไมค์ทรงนี้คือคอนเดนเซอร์ไมค์
เออ ผมก็เข้าใจ
จริงๆไมค์แบบนี้ก็เป็น dynamic ได้
รูปทรงแบบนี้นะ
ดูจากรูปประกอบที่ผมให้ดีครับเห็นไหมฮะมันก็มีรูปทรงนี้เหมือนกัน
อ่าฮะอ่า
เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิด
เออใช่ อย่าดูรูปทรงอย่างเดียว
ถ้าถ้าคุณเข้าใจผิดแสดงว่าคุณไม่ได้เป็นลูกศิษย์รายการเรา
โอ้โห
นะฮะรายการเราสอนให้คุณรู้เลยว่าอย่าดูรูปทรงไมค์นะฮะ
อ่า
ไมค์ชนิดที่สองในโลกนี้คือคอนเดนเซอร์
ไมค์ อ่าเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ใช่ไหมครับ
อ่ะผมยกตัวอย่างอันนี้เลยคอนเดนเซอร์จริงๆแล้วอันนี้คือคอนเดนเซอร์นะครับ
อ่า คอนเดนเซอร์
นะฮะหลักการทำงานของคอนเดนเซอร์ครับก็คล้ายๆกับ
ครับ
dynamic
ครับ
เพียงแต่ว่าแผ่นที่รับเสียงเนี่ย
อืม
มันจะเป็นคนละชนิดกัน
อ๋อ
แผ่นที่รับเสียงของไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยจะเป็นแผ่นไดอะแฟรมบางๆครับ
อืมฮึ
แผ่นไดอะแฟรมเนี่ยอาจจะเป็นอลูมิเนียมหรือบางทีเป็นกระดาษบางทีเป็นผ้า
อ๋อ ครับ
เป็นแผ่นบางๆลองนึกดูครับแผ่นกระดาษบางๆกับขดลวด
อืม ครับ
อันไหนสั่นไหวได้ง่ายกว่ากัน
กระดาษบางๆ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แสดงว่าไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยเป็นไมค์ที่มีความไวสูงมาก
อืม อืมฮึ
แค่ลมหายใจของคนที่อยู่ไกลๆพัดมาฟ้าบคอนเดนไดอะแฟรมในนี้ก็สั่นละ
มิน่าที่เขาบอกว่าเวลาใช้เนี่ยเสียงแอร์จะเข้าก่อนเลยเนี่ย เสียงแอร์กับไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยไม่ค่อยถูกกันใช่
<laughs> ใช่ไหมฮะ มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมจะรู้เลยพอผมอธิบายแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคุณผู้ชมจะเข้าใจเลยว่าอ๋อคอนเดนเซอร์เป็นไมค์ที่มีความไวสูงมาก
ใช่
ไมค์ที่มีความไวสูงมากเนี่ยเราเอาไว้ใช้ในลักษณะไหนครับ
ในการบันทึกเสียงที่อย่าง เอ่อ แต่บันทึกเสียงในห้อง ในห้องที่เขาออกแบบมา
สมมติผมผมผมจะอัดเสียงโฆษณา
ครับ
รถยนต์ตาช้างป่า
อืมฮึ
ใช่ไหมฮะ
มีด้วยเหรอพี่
ไม่รู้ผมก็ไม่อยากพูดยี่ห้ออื่นเนี่ยไม่อยากโฆษณาให้เขา
<laughs> โอเค โอเค
เราก็พูดไปเรื่อย
อ่า ได้ครับ
<laughs> นะฮะรถยนต์ตราช้างป่าอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเราใช้ไมค์ dynamic นะครับเนื้อเสียงที่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่สดใสแล้วก็ไม่มีรายละเอียดครบ
มันก็ รายละเอียดเสียงเนี่ยของไมค์คอนเดนเซอร์จะดีกว่า
ใช่เราก็เลยต้องใช้ไมค์แบบคอนเดนเซอร์ซึ่งมันจะเก็บบันทึกเสียงในทุกอณูของเสียงเราเข้าไปมันเก็บได้ละเอียดมาก
อืม ใช่
แต่มันต้องไปใช้ในห้องเงียบๆ
จะต้องเป็นใช้ในห้องที่ออกแบบมากันการสะท้อนของเสียงได้ด้วยแต่ว่าคือเราจะเห็นได้ในห้องอัด
ใช่ ใช่ ครับ
เวลานักร้องที่เขาร้อง เวลาเขาร้องเนี่ย
เออนี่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 มันจะห้อยลงมาอย่างนี้นะ
อ่า อาจจะหล่นนะ ไม่หล่นนะ
แล้วแล้วใส่หูฟังข้างหนึ่งเออ
เออ มันต้องเป็นอย่างนี้เลยนะ
Hello <laughs> อย่างนี้เลยฮะ
อ้าว ทำไมไม่รับสาย
We are the world นี่นะฮะ
นี่ก็คือมันต้องออกแบบสำหรับการเก็บเสียงที่มีคุณภาพสูง
อย่างนี้เลย
รายละเอียดที่ค่อนข้างดีมาก
ใช่ครับ
จะใช้ไมค์คอนเดนเซอร์
แยกประเภทออกแบบเช่นนี้แล้วคุณผู้ชมก็จะเข้าใจได้ว่าไมค์ dynamic กับไมค์คอนเดนเซอร์ใช้งานต่างกันยังไง
ใช่ครับผม
อ่าทีนี้ไมค์ยังไม่จบแค่นี้ครับ
อืม
ถ้ามันมีแค่นี้มันก็ง่ายสิเวลาไปซื้อที่ร้าน
อ่าใช่
อ่ะผมให้ดูหน้าตาของไมค์คอนเดนเซอร์ก่อน
อ่าคอนเดนเซอร์
ให้ดูหน้าตา
อ่าฮะ
นะฮะนะเห็นไหม
ครับ
มันก็ทรงมันจะคล้ายๆเงี้ยแต่ดูแล้วเนี่ยจะสับสนมากว่าอันไหน
ใช่
dynamic เพราะฉะนั้นดูตัวภายนอกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องดูที่สเปคไมค์
ต้องดูสเปค อ่าดูที่สเปค
นะต้องดูว่าไมค์นี้เป็นไมค์ชนิดไหนเขาจะเขียนอยู่ข้างกล่องนะครับว่าเป็น dynamic ถ้าเป็น dynamic ก็จะเป็นไมค์ที่มีความไวต่ำ
อืม
ถ้าถ้าต้องการไมค์ความไวสูงก็ต้องเลือกเป็นคอนเดนเซอร์
อืม อ่าซึ่งเอ่อต้องดูในลักษณะของห้อง
นะครับ
หรือบริเวณที่เราใช้งานด้วยนะ
สถานที่ที่เราใช้งาน
สถานที่เราใช้งานเนี่ยคือถ้าเกิดไว้ในบ้านเราแล้วห้องเราไม่ได้คุมเสียงดีพอ
ครับ ถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์ อย่างคุณว่านไฉ
อ่า
ไปถ่าย ตามที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ คุณถือไมค์คอนเดนเซอร์ไปพัง
แน่นอนเสียงนู่นอ่ะเสียงรถอะไรมา
เสียงทุกเสียงจะเข้ามาหมดเลย รวมถึงเสียงพูดคุณด้วย ซึ่งคุณจะไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
แล้วก็เผลอๆไมค์แตกด้วย
ครับผมอืม
นะฮะ เพราะว่าไดอะแฟรมมันบางมาก
ใช่
นะครับ
ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานไมค์คอนเดนเซอร์แนะนำในในในการที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ดีรายละเอียดเยอะ
ใช่แล้วครับ
แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้งานของเขาด้วย
ใช่แล้วครับ
มีคำถามหนึ่งที่ผมอยากจะรู้
ครับผม เชิญครับ
นักร้องเนี่ยเวลาเขาร้องอ่ะพี่หลาม
ครับผม
เวลาเขาร้องอัดลงซีดีหรืออัดลงไฟล์เนี่ยเวลาเขาร้องเนี่ยเขาใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ถูกป่ะ
ครับ คอนเดนเซอร์ครับ ในห้องอัด
ถูกไหม
ครับ
แล้วเสียงออกมาดีปรุงแต่งอะไรกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
ใช่ครับ
แล้วเวลาไปออกคอนเสิร์ตอ่ะเขาใช้ไมค์ที่เป็นไมค์ dynamic
ครับ dynamic ครับ
แล้วมันจะเสียงเหมือนกันเหรอพี่
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อคือลักษณะของเสียงเหมือนกัน
เพราะว่า ไมค์ dynamic เวลาไปร้องบนคอนเสิร์ต ถ้าคุณใช้ไมค์คอนเดนเซอร์
ไม่ได้อยู่แล้ว
เสียงกลองกลบเสียงร้องคุณหมดเลย
อ่าถูกถูก
เสียงกีตาร์กลบหมดเลย คุณต้องใช้ไมค์
ใช่
dynamic
อืม
นะมันจะให้เนื้อเสียงที่ใกล้เคียงกัน
ครับ
แต่รายละเอียดอาจจะได้ไม่เท่า
แต่เวลาบนคอนเสิร์ตมันไม่ต้องมานั่งฟังรายละเอียดขนาดนั้น
อ่า เราฟังรู้เรื่องไง
เอาให้ feeling ได้แล้วก็จริงๆอย่างผมได้ยินมาว่านักร้องหลายๆคน
อ่า ครับ ครับผม
เวลาจะใช้ไมค์เนี่ยโอเคไมค์
มีไมค์ของตัวเอง
ไมค์ dynamic เนี่ยต้องเป็นรุ่นนี้ยี่ห้อนี้เท่านั้น
ใช่ครับ
เวลาจ้างร้องเนี่ยต้องเอาไมค์ของเขาเท่านั้น ทำไมมันต่างกัน
คนหนึ่งผมยกตัวอย่างได้
อืม
มีสองคนที่ใช้ไมโครโฟนคอนเดนเซอร์สำหรับเวทีคอนเสิร์ต
มีสองคนเลยเหรอ
มีสองคนครับ
ฮะใคร
คนหนึ่งคือคุณสายันสัญญา ผู้ล่วงลับไปแล้ว
อ๋อที่เป็นไมค์เป็นแบบนี้
คุณสายันสัญญาเนี่ยเขาจะใช้ไมค์ทรงคล้ายๆอย่างนี้นะครับ คล้ายๆเนี่ยแต่ไม่ใช่
อืม
dynamic
อืม
หัวไมค์เนี่ยจะเป็นแก้ว
ครับ
แล้วข้างในเนี่ยจะเป็นคอนเดนเซอร์เป็นไดอะแฟรมแบบอลูมิเนียม
ครับ
เป็นสั่งทำพิเศษ
ครับ
คือมันจะมีความไวกว่า dynamic และ
ครับ
ไม่ไม่ไม่อ่อนไหวเท่าไมค์แบบกระดาษคอนเดนเซอร์แบบกระดาษ
คอนเดนเซอร์ อ๋ออืม
มันก็จะใช้ในงานที่กลางแจ้งได้
ครับ
แล้วคุณสายันสัญญาเวลาร้องเพลงไม่ต้องตะโกนมาก
อ๋อ
สายันสัญญา
อ่าโอ้โห
อะ ไรเงี้ยร้องออกมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหเสียงแบบก้องกังวาน
ลูกลูกเอื้อนที่มันอยู่ในคอเนี่ยมันจะออกมาชัดเจน
ครับ ครับอีกคนหนึ่งใครรู้ไหมครับ
อ๋อ ใครครับ
ยอดรักสลักใจ สองคนนี้ครับใช้ไมค์แบบคอนเดนเซอร์ที่ทำจากหัวเป็นแก้วแล้วก็ข้างในเป็นไดอะแฟรมอลูมิเนียม
อืม อืมจะให้คุณภาพเสียงที่ดี
ส่วนคุณเพลินพรมแดนใช้ไมค์ dynamic ครับ
ครับผมโอ้แหล่อย่างเดียวสนุกเลย
เพียงจึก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 เตเดินเตเดินเต้นอ่านะฮะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ตึ้งอ่า ซึ่งลักษณะการใช้งานก็แตกต่างกันไป
เอ๊ะทำไมผมจำได้เนี่ยนี่มันสมัยผมเด็กๆเลย
โอ้โหนะครับแปลว่าเป็นคนสนใจเรื่องไมค์ตั้งแต่เด็กเลยนะเรื่องการเลือกใช้ไมค์อย่างที่บอกแหละ
ใช่ครับนะ ยังไม่จบแค่นี้นะครับ dynamic กับคอนเดนเซอร์
อ่า มีอีก ครับ
เป็นแค่ชนิดของไมค์
อืม
เรายังต้องเลือกไมค์ตามรูปแบบของการรับเสียงอีก
ประเภท อ๋อมีรูปแบบของการรับเสียง
รูปแบบของการรับเสียงครับหรือที่เรียกว่า
ครับ
polar pattern
อ่า polar pattern
ไมค์แต่ละตัวที่มีขายอยู่ในท้องตลาดนะครับมีรูปแบบของ polar pattern ไม่เหมือนกันดูภาพประกอบครับ
มันคือ polar polar คืออะไรครับพี่
polar pattern polar คือ polar คือกลมๆ
อ๋อกลมๆอ่า
กลมๆวงกลมนะฮะ pattern คือรูปแบบของการรับเสียง
ตรงกลางอ่ะน่าจะเป็นตรงกลางคือไมค์ถูกไหม
อ่า
ตรงกลางคือไมค์ตรงกลางของวงกลมอ่าตรงกลางของวงกลมคือไมค์ใช่ไหม
ตรงกลางของทุกรูปใช่ไหม โอเค พี่ออส เรารูมีเรามีรูปวงกลมแปดอันแล้วพี่ออสบอกว่าตรงกลางอันไหนคือตรงกลางครับไม่มีอันไหนกลางเลยสักอัน
หมายถึงตรงกลางของวงกลม
ตรงกลางของทุกวงอ่าพูดอย่างนี้ตรงกลางของทุกวงคือไมค์
อ่าของทุกวงอ่า โอเค
นี่คือรัศมีนี่คือภาพของ polar pattern ที่เป็นรัศมีของไมค์นะครับว่า
ครับ
ถ้าเป็นไมค์แบบ polar pattern แบบ omni directional
Omni คืออันที่สองใช่ไหม
อันที่สอง omni คือไมค์รับเสียงรอบทิศทาง
โอเค รอบตัวมัน
คุณจะพูดจากทางไหนก็ได้
อ๋อ
นะฮะคุณจะพูดจากทางไหนก็ได้มันจะรับเสียงจากทุกทิศทาง
อ่าฮะ เอออืม
ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับส่วนใหญ่ไมค์
ทั้ง
dynamic จะเป็นแบบนั้น
รอบตัว อ๋อครับ
นะฮะพอเป็นไมค์คอนเดนเซอร์เขาจะมีรูปทรงที่เป็น polar pattern เฉพาะของเขา
ครับอืม
นะฮะ ขอภาพใหญ่ครับไม่ต้องเห็นหน้าผมก็ได้จะได้เห็นวงกลมชัดเจนนะครับ
โอเค อ่า ครับ
แบบที่สองคือ cardioid ครับอันที่สี่
cardioid อันที่สี่ขวาสุดด้านบนนะครับเป็นยังไงครับ
อ่านะฮะขวาสุดแถวบนนะครับ cardioid คือไมค์คอนเดนเซอร์ทั่วไปเนี่ยจะมีรูปแบบการรับเสียงแบบ cardioid คือจะรับเฉพาะด้านหน้า
อ๋อ cardioid คือรับด้านหน้า
ด้านหน้ามาจนถึงด้านข้างตรงนี้แล้วก็จะเว้ามาตรงนี้อ่านะฮะ
คือถ้าหลังไมค์อ่ะจะไม่ได้ยินเสียงเขาเลยบอกว่าหลังไมค์
เสียงที่อยู่ด้านหลังเนี่ยจะไม่มี
อ่า เขาเลยบอก
จะไม่รับเสียงเข้ามา
เป็นหลังไมค์ไงเวลาดีเจบอกหลังไมค์
หลังไมค์นั้นมันคือไปคุยกันหลังรายการ
อ๋อโอเค
คนละเรื่องกัน
หลักการน่าจะมาจากอันนี้นะ
ไม่ใช่ครับ
เอาละ
นะฮะหลังไมค์คือพูดให้ไม่ได้ยินอ่านะฮะ
โอเค โอเค
cardioid เนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะ
อ้าวเหรอ
มี super cardioid ด้วย เนี่ยล่างซ้าย
super cardioid มันเป็นยังไงก็คือ จะมีจะมีเน้นรับด้านหน้าเยอะหน่อยแต่ด้านหลังมีนิดนึง
นะ ใช่ครับแล้วก็มี
อ๋อ
hyper cardioid
ก็คือ
พวกไมค์สัมภาษณ์ไมค์สัมภาษณ์เนี่ยที่ตั้งระหว่างสองคนเนี่ย
ครับ
จะใช้ hyper cardioid
อ๋อ
หรือจะใช้ figure figure eight figure eight ก็คือรูปที่เจ็ด
เท่ากัน
นะฮะอันนี้คือจะรับเสียงสองฝั่งเลยแล้วเสียงที่อยู่ด้านข้างสองข้างจะไม่เข้า
ข้างหน้าข้างหลังเท่ากัน อ๋อ
นะฮะ เวลาซื้อไมค์ก็ต้องดูอีกว่า
แล้วอยาก
polar pattern ของไมค์ตัวนั้นจะเป็นแบบไหน
ถามผู้ขายผู้ขายก็อธิบายได้
อธิบายได้ดูดูในคู่มือมี
คู่มือต้องมี
นะในสเปคจะมีบอก
อ๋อ เท่าที่ทราบเนี่ยไมค์บางรุ่นสามารถปรับ polar ได้
อ่ามีรูปแบบไมค์ไมค์แบบแพงๆจะสามารถปรับ
ใช่ไหม
polar ได้ว่าจะเอาให้มันรับด้านหน้าอย่างเดียวหรือจะเอาให้รับเป็น
อืม
figure eight ใช่ไหม ฮะ
figure eight figure eight คือเท่ากันแปดแปด
อ่าสองอ่าตรงข้ามกันตรงข้ามกัน
อ่าแปด อ่า
opposite กันหรือบางทีจะเอาให้แบบเป็น
อ่า
omni ก็ได้
omni คือรอบทิศทาง
ใช่ครับอ่า
แต่ไอตัว hypercardioid กับ supercardioid เนี่ยผมว่าก็ก็น่าสนใจตรงที่ว่าคืออะไรนะจากประสบการณ์ผมนะ คนแต่ละคนน่ะเนื้อเสียงไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
ความดังของเสียงไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
บางที supercardioid ก็คือรับหน้ามาก
ฮะ
หลังน้อยในแตกต่างกันอ่ะพอพูดไปแล้วเนี่ยเสียงมันจะใกล้เคียงกันพอดี
อ่า ใช่ ใช่
อ่าขึ้นอยู่กับการใช้งานนะเนี่ยอย่างเงี้ย
พี่อ๊อดพูดถูกเลย
อืม
<coughs> เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาก่อนนะครับว่าเนื้องานที่เราจะใช้เนี่ยเราจะวางไมค์ตรงไหนแล้วลักษณะการเก็บเสียงของไมค์ทิศทางของไมค์รูปแบบของการรับเสียง
ครับ
จะเอาแบบไหน
อ๋อ
ยากไหมยาก
ยากยากยาก มีเวลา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 มีคนถามผมนะเอ้ยเวลาผมจะถามเอ่อเลือกซื้อไมค์แบบไหนดีพี่ออส
<laughs> ยาก ครับ ครับครับผม
ผมก็บอกว่าแล้วพี่ใช้งานแบบไหน
อ่า
คำตอบก็มักจะตอบว่าใช้ทุกงาน
<laughs> ใช้งาน
ใช้ทุกแบบ
ยิ่ง ยิ่งยิ่งเวลาเราไปถามเหมือนพนักงานขายตามร้านนะพี่ใช้งานด้านไหนคะเขาจะบอกเลยว่าใช้งานด้านหน้า
อ่า อืม เออ
<laughs> นะ
ตอบอย่างนี้โดนตีได้นะ
ผมผมชอบมากเลยนะเวลาเวลาผมไปดูพวกร้านมือถือ
อ่า
พี่พี่ใช้งานด้านไหนคะใช้งานด้านหน้าครับผมไม่เคยใช้ด้านหลังของมือถือได้เลย
อ่า โอเค สักพักมาล้อมเต็มเลยพี่
<laughs> คือไอ้คำถามมันก็กว้างไป
อ่า
นะใช้งานด้านไหนโอ้พี่ใช้ในงานแบบไหนลักษณะงานเป็นแบบไหน
อ่า บันทึกเสียงอย่างเดียว
อ่า เอาไปบันทึกเสียงเดินพูดตามอ่าสมมติอ่าเราไปเดินพูดนอกสถานที่เราก็ต้องเลือก dynamic ละ
อ่าแน่นอนไดนามิกครับ
อ่า dynamic บางคนใช้ไมค์ติดอยู่กับตัวก็เป็น
อืม ครับ
dynamic แบบ omni นะจะขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็แล้วแต่ความสะดวกเลย
อ่า ใช่ครับ
บางคนใช้ไมค์ประเภท shotgun นี่ไมค์อีกประเภทหนึ่งนะอ่าอันนี้คือรูปแบบของรูปทรงไมค์ละ
อ่า อืม
นะฮะรูปทรงไมค์ไมค์ shotgun แบบนี้เคยเห็นไหมครับติดอยู่บนหัวกล้องเนี่ยแล้วไมค์ไม่ได้อยู่กับเรานะไมค์อยู่กับกล้องแล้วก็ถ่ายมาหาเรา
อืม ครับ
ไมค์แบบนี้จะมีรูปแบบของการส่ง polar pattern ที่เป็นระยะไกล
อ่าเดี๋ยว
มันคืออันที่แปดของภาพนี้ครับ
ลองลองดูรูปนะครับมันจะ
ไปดูภาพครับ อันที่แปดครับล่างขวา
ล่างขวามันจะเน้นข้างหน้าแล้วยิงยิงยาวๆ
ใช่
อ๋อ
ไมค์แบบนี้ไม่ต้องอยู่กับตัวเราอยู่ไกลๆได้
อยู่ไกลๆได้
ใช่นะฮะข้อดีคืออะไรมันใช้ได้กับทุกคน
อืม อ๋อ
สมมุติ ผมเป็นช่างภาพ
ครับ
ไปถ่ายสารคดี
ครับ
ผมมีเวลาที่จะไปติดไมค์หรือไปยื่นไมค์ให้ทุกคนพูดไหม
ไม่มี
ไม่มีนะครับบางทีเราถ่ายชาวบ้านนับหนึ่งนับสองนับสามอะไรเงี้ย
ใช่ ครับ
เราก็ติดไมค์อยู่กับกล้องเราเนี่ยแล้วเราก็เดินไปถ่ายนะฮะผมหันไมค์ไปทางพี่ออส
ครับ ครับ อ่า
ก็รับเสียงพี่ออส
โอเค
ผมหันไมค์ไปทางคนที่สองก็รับเสียงคนที่สองเนี่ยมันสะดวก
อ๋อ เอออันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะสะดวกกับคนที่อยากทำคอนเทนต์นะผมว่าเพราะว่ามันสะดวกไม่ต้องไปนั่งติดไมค์
ใช่ แล้วสเปคของเขาเนี่ยไอ้ไมค์ shotgun แบบนี้มันจะมีอันเล็กอันใหญ่อันยาวอันสั้น
อืม ต่างกันยังไง เออต่างกันยังไง
ต่างกันที่ว่าอันเล็กก็ระยะใกล้ๆไง
อ๋อสำหรับถ่ายใกล้
อันใหญ่ๆเนี่ยอย่างนี้กลมๆอันนี้คือกว้าง
ๆอืม
ถ้าเป็นอันที่เป็นฟองน้ำยาวๆแล้วแท่งยาวๆแหลมๆอันนั้นคือยิงไกลๆสามารถรับเสียงที่แบบไกลออกไป
อ่า
สามสี่ เมตรได้
อ๋อเออ
อันนี้กลมๆก็เอาแถวนี้พอเนี่ยแล้วเบนนี้
เหมือนเคยเห็นในรายการพวกเอ่อวาไรตี้ของเกาหลี
ฮะ ครับ
อ่าเวลาที่มันเป็นอย่าง Family Outing เนี่ยนะรายการแบบที่เป็นเยอะๆคนเยอะๆเนี่ยเขาจะใช้ไมค์แบบเนี้ยถือคนยก
ฮะ ใช่ใช่ ใช่โอ้โหนั่นนะบูมเลย
ใช่ไหมแบบนั้นคือ
shotgun boom เลย
อันนั้นเป็น shotgun แบบบูมเลยใช่ไหม
ใช่บูมนี่คือสามารถรับเสียงแบบไกลออกไป เจ็ดแปด เมตรได้
อื
นะฮะเวลาถ่ายหนังไงสังเกตไหมเขาจะชูขึ้นมา
ม เออ
ก้านไมค์แล้วคนคนที่แสดงหนังอยู่ไม่ต้องติดไมค์เลยก็สามารถรับเสียงได้
ใช่ ใช่เออใช่ใช่เพราะเวลาคนแสดงหนังแสดงละครคงไม่มีใครมาติดคลิปแบบเรานะ
นะฮะ ใช่ครับ มีครับแล้วแต่
เขามีด้วยเหรอ
บางละครก็ใช้ไมค์เหน็บ
เหรอแต่ต้องซ่อนหน่อย
อ่าบางละครก็ใช้แบบแบบบูมเอาอ่า
แล้วแต่ลักษณะของการใช้งาน
แล้วแต่แล้วแต่รูปแบบของการทำงาน
ครับผมอ่า
นะฮะ พอเรามีเรื่องของรูปแบบการรับเสียงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของขนาดของไมค์อีก
อืม อืมมีขนาดด้วย
<laughs> มีขนาดด้วยครับนะฮะคุณผู้ชมครับ
อืม ครับยังไงครับพี่
ไมค์ตัวเล็กตัวใหญ่นี่ฮะนี่สมมติอ่ะที่นิยมมากที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นไมค์แบบว่าลาวาเลีย
อืม ลาวาเลียคือคือไมคลิป
ลาวาเลียคือไมค์เหน็บเสื้อครับไมค์คลิปหนีบเสื้อ
อ่าเป็นไม้หนีบเหน็บเสื้อนะครับอย่างนี้ครับ
เพราะคนส่วนใหญ่นะครับ
อืม
จะใช้ไมค์เพื่อเก็บเสียงพูดเราอย่างเดียวอย่างผมตอนนี้เนี่ยผมพูดอยู่ผมก็ใช้ไมค์ตัวนี้อย่างเงี้ยก็เป็นลาวาเลียเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวผมเอาไมค์ตัวนี้ออกโอเค
อืม
ลาวาเลียเหมือนกันนะครับ
อืม
นะฮะแล้วเราก็ใช้ไมค์แบบนี้ในการพูดมันจะเก็บเสียงพูดได้ดีเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับตัวคนนั้น
อืม
ไมค์แบบนี้ได้รับความนิยมมากที่สุด
อืมฮึสะดวกและง่ายใช้กับมือถือก็ได้
นะฮะ ใช่ ใช่
เห็นมีไมลาวาเลียตัวหนึ่ง
ซึ่งซึ่งจะมีไมค์ที่ไมค์เล็กๆแบบนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าไว้ไว้แบบว่าแบบมีสายกับแบบไร้สายนะฮะหลายคนเริ่มสนใจไมค์
อืม ครับผม
wireless wireless microphone ใช่ไหมฮะ
อืม อืม
เนี่ยอ่ะผมให้ดูอันนี้ปิดยี่ห้อไว้นะครับเนื่องจากเราไม่ได้ต้องการจะมาโฆษณานะครับ
อืม
ไมค์แบบนี้ <coughs> ตัวนี้ครับเป็นไมค์มีสาย นะฮะเป็นไมค์แบบลาวาเลียก็คือเป็นไมค์เหน็บปกเสื้อแบบนี้นะฮะแบบมีสาย
ครับ แบบนี้แหละอ่า อ่า
ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด
ใช่
เพราะว่ามันเป็นไมค์ตัวแรกของทุกๆคน
หลายๆคนที่
ข้อดีคือราคาถูก
อ่า
ข้อดีอย่างที่สองคือสายมันยาวมากครับมันยาวห้าเมตร
ยาวห้าเมตร
ข้อดีอย่างที่สามคือมันใช้ได้กับทุกกล้องเสียบมือถือก็ได้
อืม
เสียบกล้องก็ได้เสียบกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ได้ทุกชนิด
ได้ใช่
ใช้งานได้กับทุกอุปกรณ์
ใช่ครับผมอืม
นะฮะแล้วเสียงดี
อืม
ราคาหลักร้อย
อ่า
สี่ห้าร้อยบาทสามสี่ร้อยบาทซื้อได้แล้ว
ใช่ครับไม่เนี่ยเหมาะสำหรับ
ทุกคนเริ่มต้นจะเริ่มต้นด้วยไมค์แบบนี้
เริ่มต้นนะพูดแนะนำก่อนว่าเริ่มต้นไม่ว่าจะทำคอนเทนต์ด้วยโทรศัพท์มือถือหรือทำคอนเทนต์ด้วยกล้อง
นะฮะ นะ ครับ ฮะ
ก็ใช้ไมค์ลาวาเลียเนี่ยเวลาพูดเนี่ยเวลาผมก็ใช้บ่อย
ครับ
เวลาที่เอ่อไป ลองรีวิวของในนอกสถานที่ที่ไม่ได้อยู่สตูของตัวเอง
ครับผม
ก็ใช้ไมค์ประเภทเนี้ยมันมันจะดีกว่าใช้มือถือแล้วก็เอาไมค์ของมือถือมาเก็บเสียงเนี่ยเสียงมันจะถ้าเป็นมือถือเองหรือกล้องเองอะ
ใช่ครับ
ไอ้ไมค์เขาเรียกว่าไมค์หัวกล้องอะไมค์ติดตัวมันเนี่ยเสียงมันจะกว้างและกล้องเกินไป
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
บางคนบอกไมค์มือถือมีแล้วอ่ะในมือถือก็มีไมค์
เออ ครับ
แล้วทำไมเราต้องไปหาไมค์อีกใช่ไหมสมมติอ่าเนี่ยผมถ่ายพี่ออสเนี่ย
เออ ครับ
พี่ออสอยู่ไกลไปหนึ่งเมตรเนี่ย
ครับ
เสียงเสียงเข้าน้อยนะเพราะว่าไมค์มือถือมันไม่สามารถมีรูปแบบของ
ระหว่าง
polar pattern ที่มันจะไปบูมขนาดนั้นไป
มัน
beam ได้อย่างนั้น
มันพอได้แต่ว่าเสียง ambient ข้างๆอ่ะจะเข้ามาเยอะกว่าอ่าไมค์มือถือใช้ได้ในกรณีที่ห้องปิดห้องเป็นสตูดิโอแบบเนี้ย
มันก็เข้าหมด ครับ
มือถือผมว่าโอเคพอใช้ได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราเทียบกับการคนที่ถ่ายด้วยมือถือเหมือนกันแต่เปลี่ยนมาใช้ไมค์ที่เป็นไมค์ลาวาเลีย
เอาประสบการณ์ดีกว่าเอาประสบการณ์เป็นตัวสอนดีกว่า
เออ อืม
ถ้าคุณคิดว่าไมค์มือถือใช้ได้คุณก็เอาไมค์มือถือไปถ่ายดูแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าเสียงไม่ดีนั่นแหละคุณต้องการไมค์เพิ่ม
อ่า น่ามันแล้วแต่งานของคุณเลย
<laughs> ใช่ถ้าคุณพอใจแล้วก็พอใจ แต่ถ้าคุณไม่พอใจคุณต้องมาซื้อไมค์เพิ่มแสดงว่าไมค์มือถือมันไม่ดีพอหรือว่ามันรับเสียงได้ไม่แน่นพอ
<laughs> อืม ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะก็ต้องซื้อไมค์เพิ่มนะฮะถูกสุดก็ตัวนี้หลักร้อยนะฮะหลักร้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวในตอนต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องไมค์แบบไร้สาย
อ่า ครับผม หลักร้อยครับ อืม ง่ายขึ้น
ไมค์ไร้สายเนี่ยหลายคนชอบใช้แต่จริงๆแล้วมันมันใช้ยากกว่า
อืม ใช้ยากกว่าสาย
ปัญหาซับซ้อนกว่าเล็กน้อยต้องมีการดูแลกันเยอะหน่อย
อืมหลายหลายงานผมก็เปลี่ยนนะบางผมไปถ่ายทำให้หลายที่เนี่ย
อ่า ครับครับผม
เอ่อตอนแรกๆผมใช้ไวเลสก็โอเค
เราจะไปไปเลยแล้วครับเราต้องไปตอนต่อไปเดี๋ยว
และ